อ๋อ แล้วตอนนี้คือกล้องมันกลับซ้ายขวาถูกไหม
ทำไงดีอะ
เต้นรอ เต้นเรียกแขกเหมือนเวลาไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะอ่ะน้อง
สวัสดีค่ะ มันแปลกมากเลยอะคุณพี่ ทำไมเราไม่เจอกัน เรา เราจับมือทิพย์เร็ว จับมือทิพย์
เหมือนแบบ
<laughs>
น้องทำไมน้องไฟดีอ่ะ
น้องทำสายนี้นะ เออ ต้องให้น้องด้วยไฟบิวตี้น้องแน่นมาก
อ๋อเออ โอเค
ตอนนี้ไฟประมาณหนึ่งดวง ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับสตรีมีคลาส Home Edition นะคะ เนื่องจากว่า Social Distancing นะคะ ก็คือสองพี่ก็คือต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันแบบนี้ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีคำถามมาถึงสองพี่มากมายค่ะพี่จ๋า
เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่มาคอมเมนต์จากทั้งในเพจแล้วก็ใต้คลิปนะคะ
อืม
เพราะว่าเราก็ request กันตลอดว่าอยากได้คำถามจังเลยอยากฟังความคิดเห็นจังเลยอ่ะ
ค่ะ ถามมาสิ อืม นั่นสิ เขามีอะไรจะถามเราบ้าง
ตามนั้น
มา ขอคำถามแรกค่ะ
สองพี่รู้จักกันและสนิทกันได้อย่างไร
เอาตั้งแต่รุ่นแม่เลยมะ
พรหม
หรือรุ่นเรา
พรหมลิขิตแหละ
<laughs> พี่แหม่มบอกว่าพี่จ๋าคือน้องสาวที่ ที่ไม่รู้ว่ามีอยู่ แต่เป็นน้องสาวที่เป็นแบบน่าจะต้องใช่
ใช
ต้องมี่อะไรผูกพันกัน
น่าจะประมาณนั้นนะพี่ว่านะ
น่าจะประมาณนั้น จริงๆแล้วเหรอ เราสนิทกันได้ยังไง เราก็ เราก็อยู่ดีๆ เราก็แอดกันใน Facebook ไหมพี่
ตั้งแต่เด็กๆเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าพอแบบอย่างเช่นพอมันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่นมี Facebook มันก็ก็ add กันอยู่แล้วโดยอัตโนมัติแต่พี่จำได้ว่าวันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มจะสนิทกันจริงๆคือวันที่เราเจอกันที่สนามบินเชียงใหม่วะโมเมจำได้ปะ
ค่ะ เฮ้ยจริง
จริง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 เราเจอกันที่สนามบินเชียงใหม่แล้วก็นั่งคุยกันแล้วพี่ก็จะทำตอนนั้นพี่จะทำพริ้ง
เรื่องสัพเพเหระต่างๆ
ใช่พี่กำลังคิดว่าจะทำรายการสักหนึ่งรายการที่เป็นรายการผู้หญิงแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยโมเมว่างไหมล่ะถ้าแบบพี่อยากแต่ตอนนี้ก็แบบกลัวๆก็กล้านะเว้ยคือในใจอะมีชื่อโมเมแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะมาไหมวะอะไรเงี้ยก็พอดี
แล้วนั่นคือนี่ก็ไม่ฟัง ไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟังอีลาค่าอีลมอะไรเลย ก็เอาไปพี่
เออก็รับปากกันง่ายๆแล้วหลังจากนั้นก็ติดกันมาตลอดเลยเว้ยเพราะว่าก็เริ่มทำรายการเนาะเริ่มทำพริ้งแล้วจากพริ้งก็
เออ เออจริง จริงก็ ก็เริ่มทำพริ้งก่อน แล้วพริ้งเราก็คุยกัน
ใช่
เราก็คุยกันตลอด แล้วก็พอหลังจากพริ้งจบซีซั่นไป
อืม
พี่ก็เนี่ยแหละ คิดจะทำสตรีมีคลาสเนาะ
ใช่ก็มาเป็นสตรีมีคลาส
อ่ะ คำถามถัดมาค่ะ
ถ้าไม่ทำอาชีพในวงการมีอาชีพไหนที่ฝันอยากจะทำไหมคะเพราะอะไร
โอ้โห พี่จ๋าน่าจะตอบได้ง่ายเลยอ่ะ
พี่อยากเป็นช่างทำผม
เฮ้ยถามจริง หนูนึกว่าพี่จะแบบไปเป็นเชฟ ไปเป็นอะไรแบบสายอาหารน่ะ
ก็ตอนถ้าโตมาแล้วก็น่าจะเป็นทางนั้นแหละก็น่าจะเป็นสายอาหารแต่ว่าก่อนหน้าที่จะแบบไปเรียนทำอาหารน่ะความสามารถพิเศษน่าจะเป็นแบบแนวแบบว่า ทำผมนี่
จริงเหรอ ทางหนูเหรอ หนู ถ้าหนูไม่มาสายวงการบันเทิง หนูก็คงเปิด Dog Park ไปแล้วอะพี่
เออจริง
เพราะว่าชอบหมามาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นมิตรกับหมาได้แทบจะทุก ทุกตัว ทุก ทุกคนของหมาของทุกคนคือแบบเราดีลได้
ให้พี่โมเมฝากร้านหน่อยค่ะตอนนี้
ให้พี่โมเมฝากร้านเหรอ ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงนะคะ ชื่อว่า ฮักกาพอส นะคะ เอาจริงๆแล้วอะ คือเราอะคิดอยากจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมาตลอด เพราะเรารู้สึกว่าพ่อแม่หมา เรา เราเต็มใจที่จะลงทุนเพื่อลูกรักของเราไม่ต่างจากลูกคน ก็
แต่ที่ขอบคุณน้องมากเลยคือสมุดวัคซีนนะ
เราก็เลยมอง จริงเหรอ อันนั้นเป็นของพรีเมียมนะไม่ขาย อันนั้นแจก โอ้ยพี่เกาอยากเล่น แล้วปัญหา common ที่สุดของสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขเนี่ย ก็คืออาการอับชื้นและความคัน
ใช่แล้ว
อืม นางจะแบบอยู่เมืองไทยไง นางเป็นสัตว์ขนยาว นางอยู่ไทยแลนด์ นางก็จะรู้สึกมีความชื้น แล้วพอชื้นปั๊บก็จะเป็นโรคผิวหนัง ก็ ฮักกะพอส ก็เลยจะมาช่วยท่านในเรื่องนั้น ถ้าสนใจก็ติดตามได้ที่ ฮักกะพอส ดอท ที เอช นะคะ
ดีมากเพราะว่าฉีดทุกคืนเลย
โอ้ย อันนี้คำถามยาวจังเลย
สมัยตอนเริ่มเข้าวงการสองพี่ได้รับความกดดันจากสังคมหรือคนรอบข้างบ้างไหมในแง่ที่เป็นลูกของคนที่มีชื่อเสียงอาจจะถูกจับตามองมากกว่าคนอื่นคาดหวังว่าต้องดีต้องเก่งสองพี่รับมืออย่างไร
แล้วทำไมเราอ่าน เราอ่านกันเงียบๆ อื ม พี่จ๋าเป็นไงบ้าง
ก็โดนโดนอยู่แล้วข้อดีของมันก็คือเราอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยเราไม่ต้องเข้าวงการเราเข้ามาแล้วนึกออกปะข้อเสียมันจะมากับการแบบคาดหวังหรือเปรียบเทียบหรือการที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในเงาของแม่ไม่ได้กดดันมากเพราะรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะมันเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบคาดไม่ถึงแต่วงการอะมันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเข้ามาเราก็ทำงานบ้งๆอ่องๆไปเราจะอยู่ได้ด้วยใบผ่านนี้มันเป็นใบผ่านที่แบบใช้ครั้งเดียวอะ
อืม ค่ะ
นึกออกปะก็คือผ่านเข้ามาแล้วหลังจากเนี้ยก็เป็นหน้าที่เราที่จะต้องทำงานให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ทำงานให้เป็นที่ยอมรับถ้างานเราไม่ดีเราอ่ะจะโดนหนักกว่าคนอื่นด้วยข้อเสียเนี้ยอย่างหนึ่งก็คือหูอะไรวะเนี่ยลูกมายุรฉัตรเนี่ยลูกคุณสุดาอะไรเงี้ย
จริง อืม หนูว่าความ ความยากมันคือว่าเราเลือกทำสิ่งเดียวกับที่แม่เราทำเลยไง
ใช
คือ่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นคนละสาย สมมุติว่าโอเคแม่พี่จัดละครแล้วพี่มาร้องเพลง หรือว่าแม่หนูเป็นนักร้องแล้วหนูไปจัดละครอะไรเงี้ย
อ่ามันก็จะ
มันก็คงจะแบบเป็นอีกลักษณะนึง
ใช่
แต่เราดันทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่แม่แม่เราทำ ร้อย เปอร์เซ็นต์
copy paste เลย
ก๊อปร้อย ก๊อปร้อย
ก๊อปวางเลยก๊อปวางตรงนั้นเลยจ้ะแม่
อืม ของหนูนี่ก็ตอนแรกๆที่
แต่กดดันนะโมเมกดดันนะ
ตอนแรกๆที่มาร้องเพลงก็คือ คือคนก็คิดว่าเข้า เข้าค่าย อาร์ เอส ได้เนี่ย เพราะว่าพี่ฝากแน่นอน เด็กเส้นแน่นอน
อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ซึ่ง ใครอยากจะรู้มากที่สุดว่าแม่ดิฉันไม่ได้อยากให้ดิฉันร้องเพลงเลย เลย เขา เขาไม่ได้คิดเลย เขาอะอยากให้เป็นผู้ประกาศข่าว เพราะเขาเห็นทางว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ ใช่ไหม
อ่า
เขาก็รู้สึกว่าทางลูกฉันเนี่ยต้องไปทางอ่านข่าว สอง ภาษา หรือว่าไปในทางแบบอะไรต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับภาษา อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แคร์เรื่องร้องเพลงเลย แต่อีนี่ดื้อด้าน อีนี่อยากร้องเพลง ก็
แล้วทำไม
ก็โอ้ก็รับไปเต็ม
ทำไมเขาถึงไม่อยากให้โมเมร้องเพลงอ่ะ
ๆเลยพี่ เขารู้ว่ามันเหนื่อยไง ก็เหมือนกับแม่พี่อยากให้พี่จัดละครไหมล่ะ ก็คงไม่
อยากมาก
อ้าว ถามจริงตลก
แม่พี่ก็คือกรอกหูทุกวันกลับมาทำละครกลับมาทำละครทำละครสิทำละครดีนะมันเลี้ยงตัวเราได้อย่างนี้มาเลยเว้ย
อา อืม ของหนูนี่ตรงกันข้ามเลย คือเขารู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าของเขาอะ เขารู้สึกว่าเขาผ่านการ struggle ในแง่ที่คนมองไม่ดี เพราะว่าเขาเป็นนักร้องใน ในสายร้องเพลงกลางคืนไง เขาก็จะรู้สึกว่ามีความโดนตราหน้าพอสมควร เพราะฉะนั้นลูกฉันเนี่ย ฉันส่งไปเรียนได้สูง ๆ แล้วเนี่ย นางก็ไม่ควรจะต้องมาเจอประมาณเดียวกัน ก็ควรจะไปทำอย่างอื่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้เราก็ดันเห็นเขาร้องเพลงจนสิงตัวเองว่าเราก็อยากร้องเพลงไปด้วยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย พี่หนูนี่นะ ไล่ประกวด ไล่ออดิชันทุกเวที แบบคือถ้าเป็นแม่ประกวดล่าขันสมัยก่อน หนูก็ล่าถ้วยเหมือนกันน่ะ
จริงเหรอ
อา หนู โอ้ หนูสู้มาก โดนหมดอะ โดนทุกอย่างอะ เส้นมา ร้องเพลงไม่เห็นจะดี ร้องชึกกะดุกชึกกะดิกอะไรก็ไม่รู้ไม่ชัด อะไรอย่างเงี้ย เอา มีหลากหลาย ฉันสนุกมาก ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเพลงตัวเองเนี่ย คือชุกกะดุกชุกกะดิก หรือชักกะดุกชักกะดิกวะ
พี่ก็ยังลองช็อกกระดุกช็อกกระดิกอยู่นะ
<chuckles> ก็นั่นแหละ เรื่องราวมันก็เลยไปทางนั้น แต่พอมาสายแต่งหน้าก็ไม่มีความกดดันอะไรอีกเลย เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ทำอยู่นั้นมันคืออะไร ตอนที่เริ่มทำใหม่ ๆ
จุดเริ่มต้นของรายการนี
จุดเริ่มต้นของรายการนี้เกิดจากอะไร
้ คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับมารยาทโดยตรงหรอกจริงๆแล้วเราต้องพูดว่าเราอยากทำรายการนี้เพราะว่าเราอยากเป็นตัวกลางของการหาจุดร่วมกันของคนในหลายยุคในหลายสมัยจริงๆคำว่าสตรีมีคลาสอะเป็นคำที่มันเป็นชื่อที่ชัดเท่านั้นเองแต่จริงๆโดยความหมายของมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นสตรีมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคลาสที่แปลว่าแบบ
ชนชั้น
เออหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่เลยมันเป็นเหมือนการเล่นคำแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของรายการเนี้ยที่คุยกับโมเมตั้งแต่ตอนต้นก็คือไม่ใช่แค่มานั่งสอนเด็กไม่ใช่
อืม
ผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าใจเด็กเหมือนกันแล้วก็ต้องในในวันที่คำว่ามารยาทหรือว่าความ
ค่ะ
proper ต่างๆในสังคมมันเริ่มเบลนไปเยอะๆอะ
อืม
ลองมาดูกันว่าความพอดิบพอดีที่มันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้มันอยู่ตรงไหนอันนี้คือส่วนของพี่นะ
อืม เราว่าเราโตมาในยุคที่เราต้องดีลกับผู้ใหญ่ที่ผู้ย้ายผู้ใหญ่ก็เยอะ และน้อง ๆ ที่กำลังโตขึ้นมาที่จะมาทำ คือเหมือนเรา เราอยู่ตรงกลางอะ เราเป็นยุคที่รับทั้งแบบวัฒนธรรมแบบเก่า
ใช่
การ มารยาทในแบบเก่า กับการที่รับสื่อแบบใหม่ การเจอคนรุ่นใหม่ การอะไร เราก็เลยรู้สึกว่าเรา สอง คนน่ะ อ อืม รู้สึกว่าอยากจะเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วแบบพาเธอทั้งสองฝั่งมาเจอกันสิ พอพี่จ๋ามาคุยเรื่องรายการนี้ว่าเฮ้ยน้องพี่อยากทำ เราก็บอกว่าเออ เออ คือด้วยความที่เราก็อย่างที่บอกอะคิดอะไรคล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พอบอกไอเดียมาปั๊บอะมันไม่ต้องอธิบายกันเยอะว่าสิ่งที่จ๋าเห็นน่ะมันประมาณไหนอะไรเงี้ย
นี่ไงนั่งโซฟาท่าไหนเมื่อยสุดตั้งแต่ทำรายการมา
<laughs> นั่งข้าง
เทปปอยเมื่อยสุด
ปอยตรีชฎา
นี่เห็นไหม
เห็นไหม
เราก็พยายามจะนั่งสวยอย่างปอยแต่แบบ
นั่งข้างปอยตรีชฎาแล้วก็นั่งข้างแอปทักษอร คือตอนนั้นน่ะไม่เคยกุมมือแล้วเกรงเบอร์นั้นมาก่อนอะ
โมเมเกรงมากนะ
แล้ว แล้วคือเคยไปทำพิธีกรกับแอปอีกงานหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนนั้นแอปไปเป็นเหมือนแบบ ไปเป็นเหมือนแขกรับเชิญในงานบิวตี้งานหนึ่ง นี่ทำพิธีกร นางก็หันมา วันนี้ไม่แกล้งแอปได้ไหมอะ
วุฒโธ
นึกในใจ ฉันไปแกล้งอะไรแอป เดี๋ยวก่อนที่รายการสตรีมีคลาสฉันแกล้งอะไรแอป ฉันไม่ได้แกล้งอะไรเลย
เธอแกล้งอะไรแอป
ฉัน ฉันกลัวมาก ฉันกลัวเขามาก เพราะฉันรู้สึกว่าฉันหยาบโลนมากจริงๆ เวลานั่งข้างแอปทักษอร แล้วนางน่ารักมาก นางน่ารักมาก แต่คือเราเกรงไปเองด้วยความที่เขาสวยนิ่งจริงๆ
เข้าใจ
ส่วนปอยก็คือมีความสามารถในการนั่งบิดขาได้อย่างสวยในจังหวะที่เราสองคนดูเป็น ดูเป็นผู้ชายแหละ แล้วเขาเป็นผู้หญิง <chuckles> จริงๆ เข้าใจใช่ไหมพี
อยากให้เห็นท่านั่งพี่ตอนนี้มากเลยแย่มากสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อต้องถ่ายรายการ
่ โอ้ยตอนนี้ขัดสมาธิอยู่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อต้องถ่ายรายการเหรอ
บ๊วยโซดา
กาแฟแบบกาแฟเย็นชนิดหวานค่ะ แบบเข้มข้นหวานมัน กาแฟรถเข็นนะ เอางี้แล้วกัน
ไม่มีความจริงในนั้นน่ะทุกอย่างเทียมอะ
<chuckles> ไม่ คือเม็ดกาแฟคือเป็นสิ่งที่เป็นกากกาแฟหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ครีมนมเทียมทุกอย่างเลยอะ
<laughs> ไม่คือสูตรของเราสองคนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จะเริ่มด้วยกาแฟดีฝีมือพี่เปิ้ลก่อน คือสมมุติมากองปุ๊บ พี่เปิ้ลก็จะกำลังแบบง่วนกับเครื่องกาแฟ ก็จะถาม อ่ะ ทำให้ ทำให้พี่จ๋า น้องหนูก็จะได้อานิสงส์ในการได้กินกาแฟไฮโซของพี่เปิ้ลไป เสร็จแล้วผ่านไปสักเอฟหนึ่ง โดนัทก็จะเดินมาถามว่าพี่พี่รับอะไรไหมคะ ด้วยเสียงที่คือคงเห็นว่าหน้าเริ่มหอยแล้ว เราก็เลยแบบไอ้น้องมาเลยกาแฟ กาแฟเย็นหวานมันที่สุด และสักพักพอผ่านไปอีกสักเทปนึง รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ส้มก็จะมาถาม เราก็เลยเริ่มไปที่บวยโซดาละ เราก็จะเริ่มไปความจี๊ดจ๊าดในพวกแบบ
น้ำเขียวโซดา
เออ
น้ำเขียวโซดา
เรา
นมชมพูสีเขียว
เราคือเราดื่มน้ำเปล่าน้อยมากจริงๆตอนเราถ่ายรายการอ่ะ เราดื่มแต่สาระไม่มีดื่มแต่น้ำตาล
จริง จริงน้ำตาลต้องมาน้ำตาลต้องถึง
โอ้ น้ำตาลเราตก
สองพี่มีการเตรียมตัวอย่างไรก่อนถ่ายรายการจริงๆต้องบอกว่าเราถ่ายกันนะเดือนนึงเราจะถ่ายหนึ่งวันซึ่งเป็นวันที่เราตั้งตารอคอยมากเว้ยมันเหมือนการได้แบบ
อืม จริง
ปลดปล่อยเยียวยา
เอาจริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงการเตรียมตัว ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก เอาพูดตรงๆแบบไม่ต้องมีภาพลักษณ์เลยได้ไหม ไม่มี
เตรียมตัวว่าจะต้องเตรียมสีเสื้อตาม
<chuckles> แต่ถ้าเจอแขกอะแต่ถ้าเจอแขกอะ
สีมงคล อ่ะถ้าเจอแขก
ถ้าเจอแขกเราจะมีการแบบเหมือนแบบไปลองดูในฟีดเขา พยายามเข้าใจเขานิดหนึ่งว่า เขาเป็นคนประมาณไหน อะไรยังไง สำหรับคนที่เราไม่ได้สนิทอะเนาะ เราก็จะแบบไปลองดูนิดหนึ่งว่า เออ คนที่เราจะคุยด้วยเนี่ย เขามีแบ็กกราวนด์ประมาณยังไง หรือเขาเป็นคนสื่อสารประมาณไหน เพื่อให้เวลาที่เราต้องมา ห้า สี่ สาม สอง สัมภาษณ์เขาเนี่ย เราจะได้ไม่รู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมนุษย์คนนี้เลย แต่ว่าถ้า ร เรื่องอื่น ๆ topic อื่น ๆ น่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนอย่างเงี้ย ที่อยู่ดี ๆ มีคำถามโผล่มา แล้ว สอง พี่ก็จะอธิบายในมุมของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เตรียมตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ หนูว่า
ใช่แต่ว่าตั้งแต่ทำรายการเนี้ยก็จะบังคับตัวเองให้อ่านหนังสือนะหมายถึงแบบให้อ่าน article หรือให้อ่านหนังสือที่เป็นความรู้ทั่วไป
ความรู้รอบตัว
ทั่วๆความรู้รอบตัวคือต้องเพิ่มเพราะว่าเราจะพูดด้วยความรู้ระดับความรู้เท่าเดิมอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ที่เป็นการบ้านสำหรับพี่ตั้งแต่ทำรายการเนี้ยคือฟังแล้วก็อ่าน
ก็คือพยายามจะตามสถานการณ์ เรื่องราว ข่าวอัปเดต หรือวิธีการคิดใหม่ ๆ มารยาทแบบใหม่ที่ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามองใหม่ ๆ ว่า อ๋อ ตอนนี้เขาไปแบบนี้กันแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้สองพี่
ช่วงนี้สองพี่กำลัง enjoy ในการทำอะไรเป็นพิเศษ
พี่ยก Prop ของพี่ขึ้นมาเลยค่ะ สิ่งที่พี่ enjoy มากที่สุด วิ่งไปไหนแล้วคะ ตัวกลม ๆ
พี่ enjoy หมาเหรอ
อ๋อ รักพ่อที่สุดเลยครับ
ช่วงนี้อ่านหนังสือจริงๆเลยอ่ะเพราะว่าทำบทละคร
ท้อมากเลยอยากอ่านหนังสือบ้าง
enjoy ไหมไม่รู้แต่มันก็เป็นงานอ่ะก็ต้องทำ
อยากอ่านบ้าง อยากเปิดหนังสือเนี่ย ข้าง ๆ เนี่ยหนังสือเต็มเลยนะ เหมือนซื้อมาประดับบ้าน ไม่ได้แตะมันเลยพี่ enjoy การนอนได้ไหม เมื่อไหร่ที่ได้นอนจะรู้สึก enjoy มาก เพราะว่ารู้สึกไม่เคยนอนพอ
ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะพอมาพูดอย่างเงี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งที่กำลัง
มาก
enjoy แล้วพยายามโฟกัสมากก็คือ self care
จริง
ปีนี้นะปีนี้
จริง
มีความรู้สึกว่าเราต้องกลับมาดูแลกายและใจตัวเองเยอะๆเลยอะหมายถึงว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าจะท้าทายสำหรับทุกคนในวันที่แบบข้อมูลมันสะพัดแล้วทุกคน
ค่ะ
มีความเห็นน่ะที่รู้สึกว่าเราถ้าเราไม่ไม่ self care ตัวเองไม่ self love ตัวเองดีๆอะตัวข้างในเราจะหายไปอะตามความคิดกระแสความคิดเห็นที่มีอยู่มากมาย
อืม จริง คือ self care เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
แต่คนส่วนใหญ่มักจะเอาไปไว้ท้าย ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมีอะไรต้องทำ แล้ว self care ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงการแบบไปมาสก์หน้า หรือไปแค่แบบกินอาหารดี ไม่ใช่ คือจริง ๆ แล้วการใช้ ใช้โทรศัพท์และใช้ Social Media ตลอดเวลา แล้วการดำดิ่งลงไปในหลุมของ subject บาง subject อะ มัน มัน มันดึงพลังงาน มันค่อนข้างแบบ
ใช่
draining เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ enjoy หลังๆมาเลยอ่ะ ก็คือการ การให้วันหยุดกับตัวเอง โดยที่เราจะไม่ไปยุ่งกับแบบอะไรที่มัน อย่างที่พี่จ๋าบอกอ่ะ บางทีต้อง ต้องดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์ หรือจากคอมเมนต์ หรือจากอะไรบ้าง เพื่อให้เราได้พัก แล้วคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกหรือมีความคิดเห็นกับเรื่องใดๆอย่างไร แล้วจะได้ดำเนินต่อได้ เพราะไม่งั้นนะบางทีมันถาโถมเนาะ โดยเฉพาะงานอย่างเรา
ใช่
ซึ่งเป็นงานที่ต้องแบบ ต้องบันเทิงอ่ะ ให้คนดูบันเทิงอ่ะ
อืม
ถ้าเรา ถ้าตัวเราหนักเองแล้วอ่ะ
ใช่
มันไม่มีทางที่จะทำให้คนอื่นบันเทิงได้เลยอ่ะ มัน มันยากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นการ
จริง
enjoy การแบบอยู่นิ่งๆ กอดหมา หมาฝูงหมาที่มี มาจากกระโดดทับฉัน
โอ้โหฝูงหมาน้องคือโหดมากเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะมีหมาสี่ตัว
หนูก็คือมี ไม่เคย จนปัจจุบันก็ยังไม่คิดว่ามีหมาสี่ตัวยังงงอยู่ จริงๆแล้วห้านะ นับดีๆสิ นับให้ครบ
โอ้ใช่
หนูมีหมาห้าตัวนะพี่ หนูไม่ได้มีน้องน้อยคนนั้นหนึ่งคนนะ หนูอิจฉามากเลยที่พี่มีลูกคนเดียว ในตอนเนี้ย
พี่มีสี่แล้วนะจริงๆพี่อะหมาสี่แมวสองนะ
<chuckles> เออใช่ใช่ใช่ มีพี่สายด้วย มี
มีพี่สายมีพี่ต่ายมีพี่เจิ้นมีไอ้นี่มีเผือกมีหอยทากนะ
พี่สัตว์เลี้ยงเยอะเหมือนกันเนาะ
อืมอืมยังไม่รวมสัตว์เลี้ยงที่หอยทากและเผือกชอบคาบมาให้พี่ในตอนเช้าๆด้วยนะเช่นจิ้งจก
เฮ้ย <chuckles> การคาบจิ้งจกมาให้คือเป็นการให้รางวัลแหละ แล้วก็บอกว่าฉันคิดถึงเธอนะ เอาล่ะ ก็ตอนนี้ทุกคนก็ไม่โฟกัสที่หน้าสองพี่แล้วนะคะ ทุกคนก็ไปโฟกัสที่หน้าของเกากี้แทนนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงได้ตอบคำถามหลายคำถามที่หลายคนสงสัยเรื่องสองพี่ไปบ้าง แต่รู้แหละว่าคำถามเยอะ ก็เดี๋ยวไว้รอเมื่อปะเหมาะเคาะดีเราก็จะมาตอบคำถามใหม่
ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังตนเองนะคะดูแลตัวเองดีๆเนาะดูแลตัวเองในที่นี้ก็คือไม่ใช่แค่ร่างกายสภาพกายเท่านั้นแต่หมายความว่าดูแลสภาพจิตใจด้วยว่าเออเอาให้มันแบบว่ามีแรงที่จะสู้อะกับสิ่งที่เป็นไปในทุกวันนี้เนาะ
<chuckles> จริงค่ะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe สตรีมีคลาสด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน episode หน้าที่หน้าตาแบบนี้จ้ะ
อย่างนี้แหละจ้ะ
โอเคค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่เก๋า บ๊ายบาย